อยากให้พี่หมูแยกแยะความเป็นปุถุชนผู้ปฏิบัติธรรมกับผู้เจริญธรรมแบบชัดเจนให้หน่อยค่ะ
อ๋อครับ อันนี้ดีนะครับ เพราะว่าปุถุชนก็ปฏิบัติธรรมเคร่งเหมือนกัน ผู้เจริญธรรมท่านก็ปฏิบัติธรรมเคร่งเหมือนกัน เหมือนกันทั้งคู่ ทีนี้ต่างกันตรงไหนนะครับ ต่างกันตรงที่ความรู้เข้าใจในกฎปฏิจจสมุปบาท กฎปฏิจจสมุปบาทคืออะไร กฎปฏิจจสมุปบาทคือระบบทุกข์หรือสมุทัย การปรุงแต่งความทุกข์เข้ามาครอบงำกายใจเรา บีบคั้นกายใจเราให้แสดงออกมาเป็นอาการโลภโกรธหลง ผู้เจริญธรรมเนี่ยจะเข้าใจลึกซึ้งถึงการตื่นตัวว่าอ๋อเราอยู่เฉยไม่ได้ละ ไอ้ระบบนี้เนี่ยมันกินใจเราให้ทุกข์ เราต้องจัดการกับมัน มันสร้างตัวตนเข้ามาบีบคั้นเรา เราต้องจัดการกับมัน การปฏิบัติธรรมท่านจะชัดเจน ผู้เจริญธรรมท่านจะชัดเจน ศีลสมาธิปัญญาคือการฝึกตนเพื่อทำลายระบบปรุงแต่งปฏิจจสมุปบาท ปรุงแต่งตัวตนขึ้นมาแสดงอาการโลภโกรธหลงในร่างกายเรา ท่านจะชัดเจนตรงนี้ แต่ปุถุชนผู้ปฏิบัติเคร่ง ไม่ว่าจะเคร่งแค่ไหน ไม่ว่าจะไปสถานที่ปฏิบัติธรรมหรือวัดบ่อยแค่ไหนนานแค่ไหน แต่ไม่รู้เข้าใจระบบปฏิจจสมุปบาทนะครับ รู้ก็รู้แบบผิวเผิน ถ้ารู้แบบผิวเผิน ไม่รู้ลักษณะตื่นตัวที่จะต้องทำลายนะครับ ก็ยังถือว่าปฏิบัติธรรมเคร่งแบบปุถุชนอยู่ดี ยังไม่อยู่ในระดับผู้เจริญธรรมในระดับศีลสมาธิปัญญาที่ทำลายระบบปฏิจจสมุปบาทได้นะครับ ฉะนั้นผู้ที่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมตื่นรู้ในการทำลายปฏิจจสมุปบาทเนี่ย ท่านจะเข้าถึงธรรมและตื่นธรรมและเข้าถึงผลแห่งธรรมได้ดีกว่าปุถุชนผู้ปฏิบัติเคร่งแต่ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทนะครับ